คุณเคยสงสัยไหม ทำไมคุณพูดว่าอยากรวย แต่ชีวิตกลับไม่รวยสักที เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่คุณพูดออกไป แต่มันตอบสนองพลังความถี่ที่คุณส่งออกจากใจจริง ๆ เมื่อคุณพูดซ้ำๆว่า อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีเงินมากขึ้น อยากมีความรักที่มั่นคง แต่ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ สิ่งที่เข้ามากลับดูสวนทางกับสิ่งที่คุณขอเสมอ คุณจึงเริ่มสงสัยในกฎแรงดึงดูดว่ามันทำงานจริงหรือไม่ หรือจักรวาลไม่ได้ยินเสียงของคุณเลยกันแน่ ความจริงแล้ว จักรวาลได้ยินเสมอ เพียงแต่มันไม่ได้ฟังคำพูดที่คุณเปล่งออกมา แต่มันรับรู้พลังสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไปทุกขณะจิต ทุกครั้งที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณรู้สึก ร่างกายของคุณกำลังปล่อยพลังงานคลื่นความถี่ออกไป และนั่นเองคือภาษาแห่งจักรวาล ภาษาที่ไม่ต้องใช้คำพูด แต่สื่อสารด้วยพลังบริสุทธิ์ของจิต ถ้าในใจคุณยังเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่มั่นคง ความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร แม้คุณจะพูดซ้ำว่า ฉันอยากได้สิ่งนั้น จักรวาลก็จะตอบกลับด้วย สิ่งที่สอดคล้องกับพลังความกลัวนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่คือสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่จริง ๆ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว กฎแรงดึงดูดไม่เคยผิดพลาดเลย มันเพียงสะท้อนกลับมาว่า คุณกำลังอยู่ในความถี่แบบไหน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่การพยายามขอจากภายนอก แต่คือการเปลี่ยนพลังจากภายใน ทุกสิ่งในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นแสง เสียง วัตถุ หรือแม้แต่ความคิดของคุณ ล้วนประกอบด้วยพลังงานที่สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา แม้สิ่งที่ดูนิ่งเงียบที่สุด เช่นหิน หรือโต๊ะ ก็ยังมีพลังสั่นในระดับจุลภาค และที่น่าสนใจคือ จิตของมนุษย์เองก็มีการสั่นสะเทือนเช่นกัน พลังงานนี้คือสิ่งที่เรียกว่า vibration หรือความถี่ของการสั่นสะเทือน และมันคือภาษาที่จักรวาลเข้าใจดีที่สุด ลองนึกถึงคลื่นวิทยุ ถ้าคุณหมุนคลื่นผิด ความถี่ไม่ตรง คุณก็จะไม่ได้ยินเพลงที่คุณต้องการฟัง แต่เมื่อคุณหมุนคลื่นให้ตรงกับสถานี เสียงเพลงก็จะชัดขึ้นทันที พลังของจิตคุณก็เช่นกัน เมื่อความถี่ภายในคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งนั้นก็จะดึงดูดเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ ความถี่ของจิตถูกกำหนดโดยอารมณ์และความรู้สึกที่แท้จริง เช่น เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะอยู่ในคลื่นพลังของความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณรู้สึกสงบ คุณจะอยู่ในคลื่นพลังแห่งการยอมรับ แต่เมื่อคุณรู้สึกขาด กลัว หรือโกรธ พลังเหล่านั้นก็จะลดความถี่ลง และดึงดูดสิ่งที่มีพลังสั่นสะเทือนใกล้เคียงกันเข้ามา เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณต้องการ แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่จริง ๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม บางคนพูดทุกวันว่าฉันอยากรวย แต่ภายในยังรู้สึกจน พูดว่าฉันอยากมีรักดีๆ แต่ลึกๆยังกลัวว่าจะถูกทิ้ง จักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดเหล่านั้นเลย มันฟังเพียงพลังความถี่ที่คุณส่งออกไปจากหัวใจ ดังนั้นการเข้าใจเรื่อง vibration คือการเริ่มกลับมารับผิดชอบต่อพลังงานของตัวเอง เริ่มรู้ว่าทุกคำคิด ทุกอารมณ์ ทุกการตอบสนองเล็กๆของคุณ คือคลื่นที่ส่งออกไปสร้างความจริงในวันข้างหน้า เมื่อคุณรู้จักความถี่ของจิต คุณจะเริ่มเลือกได้ว่าอยากอยู่ในคลื่นแบบไหน อยากอยู่ในพลังแห่งความกลัวหรือความรัก อยากอยู่ในคลื่นของการขาดหรือการอุดมสมบูรณ์ เพราะในที่สุดแล้ว คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดว่าต้องการ คุณทุกคนคือสถานีส่งสัญญาณพลังงาน ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งใด คุณต้องปรับคลื่นของตัวเองให้ตรงกับสิ่งนั้นก่อนเสมอ เหมือนเครื่องวิทยุที่ต้องหมุนหาคลื่นให้ตรง ถึงจะได้ยินเสียงเพลงชัดเจน ชีวิตก็เช่นกัน ถ้าคลื่นในใจคุณยังเป็นความสงสัย กลัว หรือไม่มั่นใจ แม้คุณจะพูดคำยืนยัน affirmation สวยแค่ไหน มันก็ไม่ทำงานเต็มที่ เพราะสิ่งที่ทำให้จักรวาลได้ยิน ไม่ใช่คำพูด แต่คือพลังที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ถ้าอยากรู้ว่า ตอนนี้คุณสั่นสะเทือนพลังแบบไหนอยู่ ไม่ต้องมองไกลเลย ให้ดูที่ชีวิตปัจจุบัน สิ่งที่คุณเจออยู่คือภาพสะท้อนของพลังที่คุณปล่อยออกไปในอดีต อารมณ์ของคุณคือเข็มทิศบอกทิศทางพลังงาน เมื่อรู้สึกดี มีแรงบันดาลใจ มีความรัก มีความหวัง แปลว่าคุณกำลังสั่นอยู่ในความถี่สูงที่เปิดรับสิ่งดีๆ แต่เมื่อรู้สึกกลัว เครียด หรือสงสัยในคุณค่าของตัวเอง นั่นคือสัญญาณว่าพลังคุณกำลังลดระดับลง และจักรวาลก็จะตอบสนองในแบบเดียวกัน ถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งใหม่ อย่าพยายามบังคับโลกภายนอก แต่ให้เริ่มปรับพลังภายใน เพราะเมื่อพลังคุณเปลี่ยน คลื่นคุณก็เปลี่ยน และเมื่อคลื่นเปลี่ยน สิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติ เมื่อรู้แล้วว่า ชีวิตคุณคือผลสะท้อนของพลังสั่นสะเทือนภายใน คำถามต่อมาคือ แล้วคุณจะปรับคลื่นพลังของตัวเองได้อย่างไร จริงๆ แล้ว การปรับความถี่ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน มันเริ่มจากการรู้ตัวว่าตอนนี้คุณสั่นอยู่ในพลังแบบไหน เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดใด คุณก็จะปรับไม่ได้ ลองถามตัวเองเงียบๆว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง คำตอบในใจนั่นแหละ คือสัญญาณของพลังที่คุณส่งออกไป ถ้าใจคุณหนัก เหนื่อย กลัว หรือไม่มั่นใจ นั่นคือความถี่ต่ำ ซึ่งดึงดูดแต่เรื่องหนักๆเข้ามา แต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วเลือกเปลี่ยนความรู้สึก แม้เพียงจากความกลัวเป็นความสงบ หรือจากความเศร้าเป็นความขอบคุณ พลังคุณก็เริ่มขยับขึ้นทันที หนึ่งในวิธีง่ายที่สุดในการปรับเคลื่อนพลัง คือการเปลี่ยนโฟกัส เพราะพลังจะไหลไปตามสิ่งที่คุณมุ่งความสนใจ ลองหยุดคิดถึงสิ่งที่คุณขาด แล้วหันไปเห็นสิ่งที่คุณมี จากทำไมชีวิตฉันไม่มีเงินเลย เปลี่ยนเป็น ฉันดีใจที่ยังมีบ้าน มีข้าวกิน มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณ พลังแห่งความขาดแคลนจะถูกแทนที่ด้วยพลังแห่งความสมบูรณ์ อีกวิธีหนึ่งคือ การอยู่กับความรู้สึกดีๆ โดยไม่ต้องรอเหตุผล เปิดเพลงที่ทำให้ใจสงบ สูดลมหายใจลึกๆ เดินเล่นใต้แสงแดด หรือพูดคำยืนยันกับตัวเองเบาๆ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการปรับคลื่นให้กลับมาเชื่อมกับพลังจักรวาลในทางบวก อย่าลืมว่า ความถี่ที่คุณสั่นสะเทือน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายาม แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อคุณกลับมาเป็นตัวคุณในแบบที่สงบและไว้วางใจ เพราะเมื่อใจสงบ จักรวาลก็เริ่มตอบกลับด้วยพลังแห่งความชัดเจน ความรัก และความมั่งคั่ง ท้ายที่สุด ทุกสิ่งที่คุณเห็นในโลกภายนอกไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มันคือภาพสะท้อนของคลื่นพลังในใจคุณเอง ถ้าคุณอยู่ในความกลัว คุณจะเห็นแต่เหตุผลที่ต้องหนี ถ้าคุณอยู่ในความโกรธ คุณจะเจอแต่เรื่องให้ขัดแย้ง แต่เมื่อคุณอยู่ในความสงบ คุณจะเริ่มเห็นคำตอบในทุกสถานการณ์ และเมื่อคุณอยู่ในความรัก โลกทั้งใบจะเริ่มอ่อนโยนกลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบสนองตอบคำพูดของคุณ แต่ตอบสนองต่อพลังความรู้สึกที่คุณส่งออกไปจริง ๆ ดังนั้น หากวันนี้ชีวิตยังไม่เป็นอย่างที่คุณหวัง อย่าเพิ่งเร่งเปลี่ยนสิ่งภายนอก ให้เริ่มเปลี่ยนจากพลังในใจก่อนเสมอ ขอเพียงคุณค่อยๆ ปรับความถี่ จากความกลัวเป็นศรัทธา จากความขาดเป็นความขอบคุณ จากความรีบเป็นความไว้วางใจ จักรวาลจะเริ่มส่งคลื่นตอบกลับในแบบเดียวกับที่หัวใจคุณสั่นอยู่ และนั่นแหละคือพลังแท้จริงของการสอดคล้องกับจักรวาล ชีวิตที่คุณต้องการมันไม่ได้รออยู่ที่ปลายทาง แต่มันเกิดขึ้นในความถี่ที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนี้เอง